สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆนานาทุกท่านครับผม สำหรับมื้อนี้ก็เป็นวันศุกร์ที่ 16 เดือน 7 ปี 64 ทางค่ายเซียนคืนเมืองสุรินทร์ก็สิได้มารีวิว สินค้าใหม่ๆที่ทางค่ายได้นำมาเปิดขายให้พี่ให้น้องกันครับผม เดี๋ยวสิพาชมบรรยากาศ สินค้าใหม่ๆที่ทางค่ายได้นำมาเปิดขายให้พี่ให้น้องในช่วง ยุคโควิดครับผมนี่ฮะยุคโควิด เดี๋ยวสิมา จัดโปร ลดราคาให้พี่ให้น้องกันครับผมนี่ครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศหน้าร้านของค่ายเซียนคืนเมืองสุรินทร์ครับผมนี่ฮะเดี๋ยวพาไปชม รายละเอียด หน้าร้านกันครับผมเดี๋ยวสิพามา ชมอธิบายรายละเอียดการเปิดขาย สินค้าที่ทางค่ายได้นำมาจัดโปรให้ครับผมนี่ฮะ ช่วงนี้ก็เร่งทำนกขึ้นมาอยู่กับผมสิมาจัดโปรลดสินค้าให้พี่ให้น้องกันกับผมนี่ฮะ นี่ก็เป็นรายละเอียดสินค้าใหม่ๆครับผม หรือว่าท่านที่สนใจสั่งซื้อ อุปกรณ์นะฮะ มี เปิดขายแยกชุดก็มีครับผมขาดเหลืออันใดก็ทักเข้ามาสอบถามได้ครับผมนี่ฮะ หรือว่าท่านที่ตามหาคืนผีเสื้อ หรือว่าจะเป็นบวงเดียวนี่ครับผม ผีเสื้อก็มี15ลัก 30 บวง นี่ฮะ21ลัก 42 บวงครับผมก็มีราคาโปร ที่ทางค่ายได้นำมาจัดอยู่กับผมสำหรับท่านที่ตามหาก็ทักเข้ามาได้ครับผมหรือว่าจะเป็นบวงเดียว เนี่ย ลังเก็บคืนกับผม3 อัน 100 บาท หรือว่าพ่อค้าที่สนใจนี่ฮะอยากสั่งซื้อไปขายต่อ10 อัน 360 บาทรวมส่งกับผม นะฮะ ก็เป็นราคากันเองครับผมรายละเอียดเนื้องานความชัดเจนทางค่ายเซียนคืนรับประกันให้เลยครับผมนี่ฮะ เบิ่งกัน ตามภาพข้างหน้าที่ท่านเห็นเลยครับผมรายละเอียดเนื้องานความชัดเจน ทางค่ายเซียนคืนรับประกันให้ครับผม หรือว่าอยากได้อุปกรณ์ทำคืนนี่ครับผมมี ครบทุกอย่างครับผมมีครบทุกอย่าง สำหรับห่วงไก่ กับตัวละ1 บาทครับผมห่วงไก่ตัวละ1 บาท นี่ฮะเบอร์16ครับผมทองเหลืองเบอร์16เบิ่งกันไกลๆได้เลยครับผม นี่ฮะราคาไปเปิดขายต่อกันอยู่ที่ตัวละ2 บาท 3 บาทครับผมอยู่ที่ ลูกค้าครับตอนนี้เป็นราคาส่งกับเปิดขายให้พี่ให้น้องให้พ่อค้าตัวละ1 บาทครับผม บรรยากาศ นี่ก็เป็นรายละเอียดก็มีพร้อมจัดส่งครับผมก็สิมาเปิดเต็มตัวกันอีกทีนึงก็ รอให้ทำคืน หรือว่านกให้ครบหลายๆตัวครับผมจะได้ มาจัดโปรให้พี่ให้น้องกันครับผม อ่ะเดี๋ยวมาเข้าเรื่องกัน รายละเอียดชุดดักนกกวักครับผมชุดดักนกกวัก นี่ครับภาพที่จะเห็นอยู่ข้างหน้านี่คือชุดดักนกกวักแบบครบชุดครับผม ก็สิมี นี่ฮะคืนแขวนแบบหมุนได41บวงพร้อมลังเก็บกระดิ่ง2อัน หรือว่าสิเป็น memory หรือว่าแฟลชได1ตัวครับผมนี่ฮะลูกค้าเลือกได้เลยครับผม พร้อมด้วยลำโพง1ตัวก็คือพร้อมใส่งานครับผมสำหรับลูกค้าที่สั่งเข้าไป นี่ฮะรับสินค้าแกะแล้วก็สามารถใส่งานได้เลยครับผมตามที่ผมรีวิวแจ้งให้ได้ทราบทุกอย่างครับผม รายละเอียดก่อนจัดส่ง นี่ฮะบางท่านอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมก็ทักเฟซทักไลน์ นี่ฮะหรือว่าโทรเข้ามาก็ทางค่ายเซียนคืนก็สิรีวิวแจ้งให้ได้ทราบทางช่อง YouTube กับผมนี่ฮะ สำหรับลูกค้าที่สั่งเข้ามาบ่เห็นภาพ ว่างานชิ้นใดเป็นของท่านผมก็สิ นี่ฮะถ่ายแล้วก็แจ้งทางช่อง YouTube กับผม ก็เป็น รายละเอียดสินค้าใหม่ๆครับผมในวันศุกร์ที่16เดือน7ปี64นี่ครับผม ก็สำหรับลูกค้าที่ ตามหาชุดดักนกกวักหรือว่าอยากสั่งซื้อแยกชิ้นขาดเหลือลำโพง หรือว่า memory แฟลชไดนี่ฮะหรือว่าเป็นนกย่างหรือว่าเฉพาะคืน ทางค่ายเซียนคืนจัดส่งทุกอย่างครับผมสำหรับลูกค้าที่ตามหาอุปกรณ์ ดักนกกวักที่ลุ่มไก่ป่า นี่ฮะ ก็มีพร้อมจัดส่งให้พี่ให้น้องกัน นี่ฮะตามที่เห็นอยู่ข้างหน้าเลยครับผมเพราะว่าทางค่ายเซียนคืนเมืองสุรินทร์ เน้นการเปิดขายสินค้าก็คือตามวันที่ครับผมเปิดขายสินค้าตามวันที่เพื่อความชัดเจนในการซื้อขายก็เป็น บริการจัดเก็บปลายทางแบบ COD ครับผมจัดเก็บปลายทางแบบ COD คือลูกค้าทุกท่านนี่รอชำระเงินอยู่หน้าบ้านได้เลยครับผม นี่ฮะ อ่ะก็เป็น รายละเอียด สั้นๆที่ทางค่ายได้นำมาแจ้งพี่แจ้งน้องครับผมในช่วง ยุคโควิดครับผมหนึ่งชุด ที่ท่านได้เห็นได้เขาชมนี่ ฮะราคา บ่เกิน 1,000 บาทครับผมบ่เกิน 1,000 บาทเดี๋ยวทางค่ายสิมาแจ้งให้ได้ทราบกันอีกที่นึงครับผม หรือว่าท่านที่สนใจอยากได้ก่อนก็ทักเข้ามาได้ครับผมเขามาคุยรายละเอียด นี่ฮะรายละเอียดการซื้อขาย เพราะว่าทางค่ายเที่ยงคืนเมืองสุรินทร์ก็รอให้ทุกอย่าง สมบูรณ์แบบครับผมให้สินค้ามีบ่ต่ำกว่าอย่างละ40ชุด50ชุด นี่ฮะก็จะได้มาแจ้งราคาแบบเต็มตัวเพื่อความชัดเจนในการซื้อขายสำหรับลูกค้าที่ ตามหาชุดดักนกกวักครับผมก็จะได้ใส่กัน ทุกท่านครับผมก็ขอฝากรายละเอียดเอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับสวัสดีครับ